สนับสนุนโดย เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
วันนี้เราสองคนจะพาไปดูการท่องเที่ยวเดินทางแบบว่า Luxury เลยนะคะ ก็คือเรื่องของการเดินทางแบบ
ครับ
private jet หรือว่าเครื่องบินส่วนตัวนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่โควิด สิบเก้า เป็นต้นมาการท่องเที่ยวก็อาจจะสะดุดไปบ้างนะคะ แต่ว่าพอจบโควิด สิบเก้า การท่องเที่ยวกลับมาแล้วนะคะ ก็ทำให้การบินก็เติบโตมากขึ้นรวมไปถึงการบินแบบเครื่องบินส่วนตัวหรือว่า private jet ด้วย ช่วงที่ผ่านมาก็มีความพยายามนะคะของหลากหลาย private jet ที่จะมาลงที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีการเดินทางกลับมาแล้ว กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นระดับ high end หรือว่าเศรษฐีก็กลับมามากขึ้นนะคะทำให้ธุรกิจเครื่องบิน private jet เนี่ยในอาเซียนเติบโตอย่างมากค่ะ ก็อาจจะมีปัจจัยหลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนมหาเศรษฐีในอาเซียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีปัจจัยในเรื่องของการประหยัดเวลาของคนร่ำคนรวยด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนดังที่เวลาค่อนข้างน้อย แล้วก็พวกเศรษฐีต่างๆ ที่จะต้องทำธุรกิจนั่นเองค่ะ
การที่ private jet ได้รับความนิยมเรื่องสำคัญมากๆก็คือเรื่องของการประหยัดเวลานะครับมีข้อมูลจากทาง Murder Intelligence ที่เขาวิเคราะห์อัตราการเติบโตเฉลี่ยรายปีของอุตสาหกรรมเครื่องบินส่วนตัวในอาเซียนว่าจะเติบโตได้ถึงประมาณ สิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และมูลค่าก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ ขยับขึ้นไปถึง เก้าร้อยกับหก ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบเก้า หรือประมาณ ห้า ปีข้างหน้าต่อจากนี้ครับปัจจัยสนับสนุนสำคัญก็มาจากหลายเรื่องด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ว่าการเติบโตของการท่องเที่ยวจะมีมากขึ้นไปกว่าเดิมในขณะเดียวกันครับเรื่องของการเพิ่มขึ้นของลูกค้าที่มีทรัพย์สินเพิ่มมากเป็นพิเศษหรือจะเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีหรือคนมีสตุ้งสตังในแถบอาเซียนในแถบเอเชียเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีกำลังการเดินทางเรือเครื่องบิน private jet จึงเป็นสิ่งที่หลายคนชอบและก็ต้องการจะเดินทางมากขึ้นเพราะว่าใช้เวลาน้อยลงไปกว่าเดิมนะครับหรือแม้กระทั่งการย้ายถิ่นฐานของเศรษฐีหรือผู้มีอันจะกินจากทางประเทศจีนมายังอาเซียนก็ทำให้การใช้เครื่องบินส่วนตัวในภูมิภาคอาเซียนเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับประกอบกับมีการจัดงานประชุมสัมมนาต่างๆมหกรรมหรือมีการจัดการประชุมกันระหว่างองค์กรระหว่างประเทศที่มีจำนวนมากๆรวมไปจนถึงการใช้เพื่อการเดินทางท่องเที่ยวประเทศไทยเองเราก็ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งการประชุมสัมมนาการพูดคุยธุรกิจมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
มีข้อมูลจากบริษัท เอ็ม เจ็ต นะคะซึ่งเป็นบริษัทเครื่องบินส่วนตัวนะคะชั้นนำของประเทศไทยหลายคนก็อาจจะรู้จักดีออกมาบอกนะคะบอกว่าการใช้บริการเครื่องบินส่วนตัวก็เป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้น อย่างที่บอกไปว่าปริมาณเศรษฐีก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ปริมาณคนที่มาใช้บริการ private jet เนี่ยเริ่มมากขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาแล้ว แล้วก็มากตั้งแต่ มากกว่าช่วงก่อนเกิดโควิดแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าจุดเด่นของ private jet หรือว่าเครื่องบินส่วนตัวเนี่ยมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือประหยัดเวลา เพราะว่าเหล่าเศรษฐีหรือลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปตามตารางบินตามปกตินะคะ สามารถที่จะเลือกเวลาบินเป็นของตัวเองที่สะดวกมากขึ้นด้วย ความนิยมนี้ก็เลยทำให้นักธุรกิจระดับโลกเซเลบหรือว่าพวกเหล่า A-lister นะคะ คนดังต่างๆเนี่ยก็ใช้บริการ private jet บางคนอาจจะมีเครื่องบินส่วนตัวเป็นของตัวเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหลายแวดวงอย่างทางอีลอน มัสก์เอง สตีเฟน สปิลเบิร์กเองนะคะ หรือว่าในแวดวงวงการบันเทิงอย่าง Taylor Swift หรือว่า Jay-Z ก็ใช้ private jet เหมือนกันค่ะ ทีนี้ private jet ราคามันแพงขนาดไหนแน่นอนเป็นของเศรษฐีเนี่ยนะคะ
ครับ
ราคาก็ไม่น่าจะเบาเหมือนกัน ไปดูกันหน่อยว่าราคาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยก็ แน่นอนว่าแพงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นด้วย แล้วก็จำนวนที่นั่งต่างกันมากน้อยแค่ไหนการตกแต่งออกแบบด้วยนะคะ อันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ Investopedia ราคามีตั้งแต่ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแพงไปจนถึงขั้น หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เลย อันนี้ก็คูณออกมาเป็นเงินไทยอีกก็ถือว่าราคาสูงมากทีเดียวค่ะ ส่วนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวขนาดใหญ่นะคะที่ดังๆก็จะมีเครื่องบินของ Bombardier หรือว่า Gulfstream รุ่นนี้ราคาแพงมากๆนะคะ สามารถบินจากกรุงเทพไปที่ทวีปยุโรปได้โดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันที่ไหนเลยค่ะ
เรามายกตัวอย่างดูนะครับ เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่หรูหราและก็ราคาแพงมากของ Gulfstream นะครับ รุ่นก็คือ จี หกห้าศูนย์ นี่เป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวขนาดใหญ่ สามารถจะจุผู้โดยสารได้ถึง สิบเจ็ด คนด้วยกันครับ แล้วก็บินได้ทางไกลมากถึง เจ็ดพันห้าร้อย ไมล์ทะเลครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องแวะเติมน้ำมันแต่อย่างใดภายในเครื่องบินลำนี้ก็จะมีห้องโดยสารที่กว้างขวางมากครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องทำงาน มีห้องสำหรับการพักผ่อนหรือความบันเทิง มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้ให้ใช้เต็มที่ การบริการการเดินทางตลอดการเดินทางด้วยเครื่องบินลำนี้ ราคาของเครื่องบินนะครับ ราคาของการให้บริการอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยคือ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทด้วยกัน นี่คือราคาของเครื่องบินลำที่บอกว่าแพงมากๆส่วนถ้าเป็นราคาต่อเที่ยวบิน อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับระยะทาง เส้นทางการบินระยะเวลาที่ลูกค้าจะใช้
ค่ะ
ไปค้างคืน เวลามันก็จะเบิ้ลขึ้นไป อัตราค่าใช้บริการก็จะแพงขึ้น แต่โดยทั่วๆไปแล้วราคาเริ่มต้นหลักแสนบาทแน่ๆนะครับ ถ้าเป็นการเดินทางต่างประเทศนะครับ ถ้าหากว่าเดินทางไกลพักค้างคืน อันนี้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยแต่ถ้าคิดเป็นรายเฉลี่ยต่อคนราคาอาจจะลดลงมาเหลือคนละประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาท ที่บอกหลักแสนนี่คือทั้งลำนะครับ หารไปถ้ามีคนใช้บริการเยอะ อัตราค่าใช้บริการมันก็จะถูกลงมา อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าไปต่างประเทศค่าใช้บริการก็จะขยับเพิ่มมากขึ้น ขึ้นอยู่กับระยะทางขึ้นอยู่กับระยะเวลาของของคนที่ต้องการใช้บริการครับ
ด้วยเทรนด์ที่คนนิยม private jet นะคะหรือว่าเครื่องบินส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้ทาง เอ็ม เจ็ต เนี่ยเห็นโอกาสนะคะมีการไปประกาศเข้าลงทุนในบริษัท Wings Cover Asia จำกัดเป็นมูลค่าดีลถึง สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ด้วยนะคะเพื่อที่จะขยายตลาดไปกินมหาเศรษฐีที่ทางกลุ่มประเทศอาเซียนเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็บริษัทก็ยังมองว่ามีแผนที่จะปิดดีลในการลงทุนเพิ่มหลังจากนี้ด้วยทีนี้พอเรากำลังพูดถึงความหรูหราของเครื่องบินส่วนตัวนะคะหลายคนอาจจะอยากรู้และอยากเห็นแล้วค่ะพี่เจียว่า
ครับ
private jet ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็หรูหราที่สุดในโลกเนี่ยเป็นยังไงเป็นของใครนะคะอันนี้หรูจนถึงขั้นได้รับฉายาว่าเป็นคฤหาสน์บินได้นะคะก็คือเจ้า Boeing เจ็ดสี่เจ็ดแปด เป็นเครื่องบินที่มาพร้อมกับทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวกที่เรานึกออกเลยนะคะเวลาจะเดินทางบนอากาศความสูงระดับ สี่หมื่น ฟุตจะต้องมีอะไรกันบ้างก่อนหน้านี้ The Sun สื่อใหญ่ของอังกฤษก็มีการนำเสนอทาง Boeing เจ็ดสี่เจ็ดแปด แล้วเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นภาพของตำแหน่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยคุณผู้ชมดูความหรูหราไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งนะคะแล้วก็ดีไซน์แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะเตียงเขาบอกว่ามีขนาด king size นะคะแล้วก็ปูด้วยขอบสีทองหมอนของตกแต่งเนี่ยดูหรูหราไปหมดเลยโอ้โหนึกว่าอยู่โรงแรมระดับหกดาวเจ็ดดาวเลยนะคะแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวอันนี้โออาสมฐานะมหาเศรษฐีนะคะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยสะดวกสบายมีห้องอาหารด้วยห้องนอนด้วยนะคะแล้วก็ห้องนอนหลักเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่พิเศษพิเศษยังไงบ้างคะพี่เจี๊ยบ
ก่อนจะพาไปดูห้องนอนที่ว่าหรูหราพาไปดูศิลปินคนที่เป็นคนออกแบบเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสนะครับอัลเบโต ปินโต ห้องนอนใหญ่เขาบอกว่าเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดของเครื่องบินลำนี้จุดที่ตั้งของห้องนอนห้องนี้อยู่ที่ตรงจุดที่เขาเรียกว่าจมูกของเครื่องบินก็คืออยู่ใต้ลงมากับห้องนักบินเพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีความเป็นส่วนตัวมากที่สุดของเครื่องเพราะว่าจะอยู่ไกลจากเครื่องยนต์เสียงที่จะรบกวนก็จะน้อยที่สุดนะครับแล้วก็อยู่ลำพังไม่มีจุดไหนใครมารบกวนนะครับเตียงที่ตั้งอยู่กลางห้องนอนเขาบอกว่าเป็นเตียงที่ถูกปูด้วยสีทองมันเงาคือพยายามจะให้ความรู้สึกของความแพงของความ luxury นะครับแล้วเครื่องบินลำนี้มีไฟที่สามารถควบคุมได้อุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์หน้าจอสัมผัสแบบ touch screen นะครับ smart มากห้องน้ำมีสิ่งของต่างๆมีกระจกมีสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้อยู่เต็มไปหมดนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้ขอบสีทองนะครับแล้วก็สิ่งประดับประดาต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองคำทั้งหมดส่วนเครื่องบินชั้นหลักนะครับก็คือชั้นบนเครื่องบินเนี่ยเป็นชั้นบนที่ใหญ่ที่สุดของเครื่องบินจัมโบ้เจ็ตที่เคยสร้างกันมาด้วยนะครับห้องนั่งเล่นก็เต็มไปด้วยของจำเป็นหรือว่าของที่ คนที่เดินทางระยะไกลๆต้องการนะครับมีตู้หนังสือมีโทรศัพท์จอแบนขนาดมหึมามีโซฟาส่วนตัวมีศิลปะบนผนังที่ว่ากันว่ามีราคาแพงมากนะครับโดยที่ไม่นานมานี้มีข่าวการประกาศราคาของการใช้เครื่องบินลำนี้ตั๋วเครื่องบินที่แพงที่สุดในโลกคนที่ต้องการจะสัมผัสกับประสบการณ์ห้าดาวบนท้องฟ้าต้องจ่ายเงินประมาณ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณสิบหกล้านบาทสำหรับการทริปเดินทางซึ่งใช้เวลาเพียงประมาณเก้าสิบนาทีเก้าสิบนาทีจ่ายสิบหกล้านบาทแลกกับความหรูหราแบบนี้คุ้มไหมขึ้นอยู่กับว่าคนที่จะบินมีเงินมากน้อยขนาดไหนนะครับ
อ่าไม่แน่แฟนรายการเราอาจจะสนใจก็ได้นะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ